ประมาณสี่กิโลได้นะไม่ถึงสามกิโลประมาณสามโล ประมาณสามกิโล จวดจ้าดเลย นี่ขนาดลดความลงแล้วครับ นี่ผมว่ากำลังพอดีสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะ วันนี้ย้ายที่ขุดใหม่นะลอกนาครับ วิ่งงานเที่ยวนะวันนี้นะ ประมาณสี่กิโลได้นะไม่ถึงสามกิโลประมาณสามโล ประมาณสามกิโล ไปกลับ เท สนามฟุตบอลในโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายหน้างาน หน้างานเทดู ขอบคุณครับลุง เดี๋ยวคิดเรียบร้อย ไปแล้วครับป๋าเจ๊ก เขียวมะนาว นี่ ตามมาด้วยเสียบเป้ยเสียบเป้ย อีซูซูเด็กซ่านะ อยู่มุมไหนเนาะคุณนะ อยู่กับเจ้ามาร์คทรีเหมือนเดิม หน้าแต่กว้างหกสิบเซน ฝุ่นนะครับ เป็นงานเที่ยว เราข้ามฟากมานะวันนี้นะ ออกนอกพื้นที่หน่อยนะแต่อยู่ในโซน อยู่ในโซนเขตบ้านตัวเองอยู่ครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกล บ้านหัววัวครับนี่ ผู้ใหญ่บ้าน ใช้บริการ ไม่มีไอนะ มีแต่อาการซึมนิดหน่อยครับ ก็หาเวลาจัดอยู่นะครับป๋าเด่นหาเวลา เก็บรั่วซึมอยู่นะแต่ตอนนี้รถไม่ว่างครับต้องทำงานนะ อืม ลุยงานทุกวันครับ เรียบร้อยโอ้วางนี่สวยนะเดี๋ยวนวางดินได้สวย งามๆครับ มา ต่อด้วยเดก้าครับอีซูซุเดก้ารถน้องฟอร์ดนะรถน้องฟอร์ด ปีนี้เท่าแก่น้อยเรา มีลูกมือมีลูกมือ นี่ นี่ เดี๋ยวไปอยู่ด้านหน้าเจ้ามาร์กี้ดีกว่า เดี๋ยวไปดูหน้างาน เอ หน้างานเท เสียชาเราน่าจะอยู่นู่นนะดันดินอยู่นู่นนะฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ครับ โอ้รอท่านี้รอครับ มาดูมาดู นี่ อ่ะเสียพงถึงหน้างานแล้ว วิ่งกันอยู่หกเจ็ดคันนะมาเพิ่มอีกสองคัน รถผู้จัดการกับรถเสียแบงค์มานะ ทีมงานเราถ้ามากันเต็มๆก็ รถตกไปสิบกว่าคันเลยนะ ตอนนี้ขาดปากี้ปากี้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วไม่รู้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะไปเยี่ยมอยู่ครับ ทราบข่าวว่าออกจากโรงพยาบาลมาแล้วครับ เออ เร็วเหมือนกันนะ ถือว่าเร็วนะ จวดจ้าดเลย นี่ขนาดรถปั๊มลงแล้วครับ นี่ผมว่ากำลังพอดีเลยขนาดนี้นะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ครับ ฝุ่นนะ อยากไปถ่ายเหลี่ยมนั้นเดี๋ยวแต่ว่าฝุ่น ต่อด้วยเสียพงนะ สองกิโลได้มั้งได้ไหมประมาณเกือบสองโลนะขาเดียวครับ จากนี่เข้าหมู่บ้านไปนะไปโรงเรียนสนามฟุตบอล ช่วงนี้ก็ ราคาก็ ยังคงที่อยู่ครับแต่ราคาน้ำมันแล้วก็ขึ้นอยู่ ขึ้นมาเรื่อยๆนะ หมายถึงต้นทุนนะน้ำมันนะ ถ้างานไม่ได้ราคาจริงป๋าเด่นแกไม่จัดแล้วทุกวันนี้ ส่วนมากก็จะมีทีมงานขึ้นมาใหม่ครับ ที่ ตีราคาตัดหน้ากันปัญหานี้เลยครับ ตัดราคากัน ทำให้ราคาลดลงแต่ต้นทุนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้หลายทีมงานแล้วที่ตัดราคาก็อยู่ไม่ได้นะไม่คุ้มทุน ทำงานไปไม่คุ้มทุนครับ วางดินสวย อ่ะป๋าทิงกำลังมาครับ เก่าระดับรอโอ้ เบาวิวมานะ เหตุการณ์มาแล้วครับ <laughs> ถึงหน้างานเรียบร้อย ว้าว นี่ ใส่เจ็ดตักแปดตักนะ อยู่ที่เจ็ดแปดตัก โอ้หอมดิน กลิ่นดินยังชุ่มอยู่เลยทางนี้นะ ถ้าไปโซน ตำบลเสม็ด โซน มันแห้งนะแข็งดินแข็งขุดแทบไม่เข้าครับปีนี้มันแรงครับ นี่ โอ้เก่า ฝีมือเหมือนกันนะ ลอกนาได้ระดับนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ลอกง่ายๆนะครับ ลอกไม่ได้เสียที่นาเลยนะ ประสบการณ์นี่ กับคนโทนนี่ต้อง มาพร้อมๆกันนะ มือนิ่งนะ ต้องดูระดับอ่านระดับสายตาต้องดีนะครับ ไม่ธรรมดานะ นี่ ดูครับ สายตาดีควบคุม control ไม่ได้ก็ไม่ได้นะ ต้องนิ่งจริงๆอ่ะ นี่ เรียบร้อยครับอ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ